สวัสดีครับพบกับ zerzis นะเราอยู่ในเกม Creature of Sonaria นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับน้อง Eigion warden นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าน้อง Eigion warden มีความสามารถเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะโหดหรือไม่นะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กับ zerzis ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ zerzis นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เจ้า Eigion warden นะครับเป็นสัตว์น้ำกินเนื้อขนาดใหญ่มหาศาลนั่นเองนะ เรามาดูค่าพลังของเจ้า Eigion warden กันดีกว่านะครับ ค่าพลังชีวิตอยู่ที่ 8,000 นะ โจมตีที่ 70 นะ stamina อยู่ที่ 80 นะครับ ระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยอยู่ที่ 2 ชั่วโมงเลยนะ น้ำหนักอยู่ที่ 30,000 ปอนด์นะ ความเร็วในการเคลื่อนที่ว่ายน้ำ 70 นะครับ การวิ่ง 98 นั่นเองนะ ต่อมาเรามาดูเอฟเฟกต์แฝงนะครับ มีบล็อกพิษ 30% นะครับ บล็อกการเผาไหม้ 30% นะ ความต้านทานลมหายใจอยู่ที่ 90% นะครับ บล็อก bleed อยู่ที่ 45% นะครับ ไอพิษป้องกัน 3 นะครับ เคลือบพิษหลอนประสาท 100 นะครับ ผู้พิทักษ์โกรธนะครับ แล้วก็บล็อกการบาดเจ็บ 30 นะครับ ความสามารถในการใช้งานนะครับ มีคว้า มีซุ่มโจมตี มีผู้พิทักษ์โกรธ แล้วก็มีโผนะฮะ ซึ่งการปรับแต่งสีเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ นี่ครับสีผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อย่างเท่ไป ซึ่งน้อง Eigion เนี่ยตอนเด็กๆก็ไม่ธรรมดานะฮะ ตัวใหญ่พอตัวนะครับนี่ นี่เป็นไงล่ะ เจ้า Eigion เนี่ยมันจะกินไอ้พวกเนื้อเป็นอาหารนะฮะ ก็เราตอนนี้เราได้ buff นัมบ้าอะไรด้วยเนี่ย warden นัมบ้านะครับ อุ้ย มีตัวอะไรไม่รู้ ผ่านเราไปนะครับ โอ้โห ได้เนื้อเป็นอาหารนะครับ ข้างล่างมีอควอกโซโลมอกนะครับ สวัสดีเพื่อน โอเค เขาจะยังไม่ทำอะไรเรานะฮะ <laughs> เพราะว่าผมดูจากสภาพนี่คือเราก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ เจ้า Eigion เป็นสัตว์น้ำนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนขอบเขตของน้องก็อยู่ตรงโซนน้ำอย่างเดียวนะครับ นี่บวกกับแสงนัมบ้าบอกเลยว่า อย่างตึงนะดูดิ เรามาดู skill ของน้องที่ติดตัวมาตอนแรกนะครับ ก็จะมี skill ambush อย่างเดียวครับ ก็คือการเร่งความเร็วหรือ speed นั่นเองนะครับ ข้างบนน่าจะมีตัวตึงอยู่เหมือนกันนะ หลายตัวเลยแหละ และตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟที่มี 74 คนนะครับ และรวมผมก็เป็น 75 คนนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนี่บอกเลยว่าตึงแน่นอนนะครับผม แต่ว่าเราอยู่ในน้ำโอกาสที่เราจะด้องเนี่ยก็มีไม่เยอะนะฮะ โดดไม่ถึงนะครับ เกือบไปแล้ว เดี๋ยวมาลองฟังเสียงร้องของเจ้า Eigion warden กันดีกว่านะครับ เสียง friendly โอ้เสียงเบามาก เสียง broadcast ว้าว เสียง voice ว้าว เสียง aggression เจ็บ มีคนมาร้องนี่ด้วยวะมีตัวอะไรไม่รู้ข้างล่างอีกนะ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ ผมว่าโซนนี้เราน่าจะอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ ดูสิฮะ บรรยากาศตอนมีนัมบ้านะครับ อย่างสวยนะครับ อย่างสวย อ้าว หายไปแล้ว ซึ่งโซนใต้น้ำเนี่ยก็จะมีสัตว์ค่อนข้างจะน้อยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น้อยนะ ผมว่า อันนั้นตัวใหญ่เลยล่ะ เขาไม่กัดเราก็พอละ <laughs> ตอนนี้ เดี๋ยวผมทดสอบท่าดาร์ตนะครับ ซึ่งมันต้องกด spacebar นะ โอ้โห ซึ่งในน้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยมีคอนเทนต์อะไรเยอะแยะมากมายนะผมบอกเลยการว่ายน้ำน้องก็ถือว่าทำได้ด้วยดีนะ เฮ้ยตัวนั้นตัวอะไรวะเนี่ย มันจะเอาเราหรือเปล่านั่นน่ะ เอาโตแล้วนะโตแล้ว ตัวส้มมันนี่วะ โอ้โหมันจะจ้องจะกัดเรา จะขึ้นมาเอาผมหรือเปล่าโอ้กัดเจ็บมากเลยอ่ะตอนนี้เราโตขึ้นเป็นวัยรุ่นแล้วนะเราจะได้ท่าแกร็บขึ้นมานะครับ อุ้ย ไอ้ส้มนั่นก็ยังอยู่นั่นไปก่อนไปก่อน <laughs> หนีก่อนหนีก่อนนะหนีก่อนนะ เอ้า ก็ โอ้ไม่ตายสักที <laughs> แตกแล้ว โอ้ขอโทษด้วยเราต้องการอาหารโอ้โหแล้วมันก็กัดตายยากด้วยนะเมื่อกี้อ่ะโอ้โหนี่คือร่างที่โตแล้วนะครับ ดูซะก่อน อ๋อ อุ้ยอุ้ย <laughs> โอ้โหเราได้ท่า Warden Legs นะครับท่า Warden Legs จะเกิดขึ้นเมื่อต่อเมื่อเลือดเราเหลือน้อยลงเรื่อยๆนะครับเนี่ย Stamina Regen 100% นะครับ Health Regen นี่คือ Disable เลยนะครับ Damage 750% ปิด Warden Legs ก็เลือดก็จะขึ้นนะ แตกดีแตกดี ดูมันดูมัน แตกโอเคครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเจ้า Eigion warden นะซึ่งมันต้องฝึกเล่นเยอะๆนะครับสำหรับเจ้า Eigion เนี่ยคือความจริงมันโหดนะแต่ว่าคนเล่นกากแค่นั้นเองนะฮะ <laughs> สำหรับ zerzis มองว่าตัวที่เป็น warden นี่คือถ้าเล่นดีๆนี่คือโหดทั้งนั้นนะฮะโอเคครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเจ้า Eigion warden นะส่วนตัวแล้ว zerzis มองว่าน้องโหดมากเลยนะแค่ว่าเราต้องพยายามฝึกให้บ่อยนั่นเองนะพยายามเล่นให้บ่อยนั่นเองนะครับก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับกัดให้โดนเท่านั้นนะแล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยใครมีแนะนำก็สามารถบอกได้นะครับว่าต้องใส่ตัวไหนนะสำหรับเจ้า Eigion warden นะสำหรับวันนี้ zerzis เอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ zerzis bye bye
Zerzis say it's funky, zerzis say it's cool. Game review so hot it's breaking all the rules. Thumbs up, thumbs down, let the gamers drool. Zerzis got the groove, man, you ain't no fool. Loading up that battle, oh, the graphics so tight, ooh yeah, ooh yeah. Zerzis in the corner, game on, all night. Mission after mission, we be reaching new height. What's the score? Zerzis, tell us what's right. Zerzis say it's funky, zerzis say it's cool. Game review so hot it's breaking all the rules. Thumbs up, thumbs down, let the gamers drool. Zerzis got the groove, man, you ain't no fool. 8-bit or 3D, man, don't matter to me. Ooh yeah, Zerzis got the lowdown on every RPG. Co-op to the showdown, gamers all agree. Zerzis, you're the master, you're the bee's knees. Power-ups and secrets, every hidden clue. Zerzis got the knowledge, breaking it down for you. High scores and checkpoints, every breakthrough. Review so dynamic, haven't you heard the news?